สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงหวยหุ้นนิเคอิวันนี้ กับเหมียวเสี่ยงโชค คำเตือน เราไม่แนะนำให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไปกันเลย รอบเช้า วิ่ง 7 ลูด 4 รอบเช้า เลขเด่นวันนี้ชุดที่ 1 70 72 74 77 78 และ 79 ครับ ชุดที่ 2 43 44 45 46 48 และ 49 ครับ รอบบ่าย วิ่ง 6 ลูด 5 รอบบ่าย เลขเด่นวันนี้ชุดที่ 1 60 61 62 63 64 และ 65 ครับ ชุดที่ 2 50 51 54 56 57 และ 59 ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย